เรื่องเล่า นางเมตเตียและทางแห่งการตื่นรู้ ในแดนที่ห่างไกลจากเมืองหลวงแห่งอาณาจักรเกรียนมีเมืองหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยความรุ่งเรืองและสงบสุขที่นั่นมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่า เมตเตีย ที่มีความงามที่เหนือคำบรรยายแต่สิ่งที่ทำให้เมตเตียมีชื่อเสียงไม่ใช่เพียงแค่ความงามภายนอกของเธอแต่เป็นเพราะชีวิตที่เต็มไปด้วยความทรมานและบาปจากการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เมตเตียเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ร่ำรวยแต่เธอได้เลือกเส้นทางที่เต็มไปด้วยความมัวเมาและการขาดการควบคุมในชีวิตเมื่อเธอเริ่มโตขึ้นเธอได้เข้าร่วมกับกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตแบบสุดขั้วทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมและละเมิดศีลธรรมเพียงเพื่อความสนุกสนานชั่วขณะแม้ว่าจะมีความร่ำรวยและความสะดวกสบายจากทรัพย์สินแต่ความสุขที่เธอสัมผัสได้กลับเป็นเพียงแค่ความว่างเปล่า วันหนึ่ง เมตเตียได้ยินเรื่องราวของพระพุทธเจ้าผ่านการเล่าขานจากคนในหมู่บ้านและสิ่งที่ได้ยินทำให้หัวใจของเธอเริ่มแปรเปลี่ยนเธอรู้สึกถึงความเศร้าโศกและความสับสนในตัวเองและสงสัยว่าทำไมเธอถึงรู้สึกว่าชีวิตของเธอยังไม่สมบูรณ์แบบ ความรู้สึกนี้ทวีความรุนแรงขึ้นจนเมตเตียไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปในที่สุดเธอตัดสินใจที่จะออกเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบเพื่อค้นหาทางออกจากความทุกข์ที่เธอทนทุกข์มานานด้วยจิตใจที่สงบและความตั้งใจที่แน่วแน่เมตเตียเริ่มเดินทางไปยังดินแดนที่เต็มไปด้วยการสอนธรรมจากพระพุทธเจ้า การเดินทางเพื่อค้นหาความจริง เมตเตียเดินทางผ่านทุ่งหญ้าและป่าใหญ่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในเส้นทางของเธอแต่สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเธอไม่ได้อยู่ที่ความลำบากทางร่างกายแต่เป็นการต่อสู้กับจิตใจของตัวเองเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดจากอดีตที่ยังไม่สามารถปลดปล่อยไปได้และความทรงจำที่เจ็บปวดจากการกระทำที่ผิดพลาด แต่เมื่อถึงวันหนึ่งเมตเตียได้พบกับพระภิกษุผู้มีสติปัญญาในป่าพระภิกษุผู้นี้เป็นผู้ที่สามารถเห็นใจและเข้าใจจิตใจของเธอได้อย่างลึกซึ้งพระภิกษุได้บอกกับเมตเตียว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการหลีกหนีจากความทุกข์แต่เป็นการเข้าใจและยอมรับความทุกข์นั้น เธอสามารถปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ได้เมื่อเธอเริ่มที่จะรักตัวเองและคนอื่นด้วยความบริสุทธิ์ คำสอนนี้กลายเป็นการเปิดประตูให้เมตเตียได้พบกับการตื่นรู้ครั้งใหญ่เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ยึดติดกับสิ่งที่เคยเป็นหรือสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นความสุขในอดีตเธอได้เรียนรู้ว่าเส้นทางสู่การตื่นรู้ไม่ใช่การหลีกหนีจากความทุกข์แต่คือการเผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญและเห็นมันในมุมมองที่แตกต่างออกไป การตื่นรู้ของนางเมตเตีย หลังจากหลายเดือนของการฝึกฝนและการปฏิบัติเมตเตียเริ่มสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองความขุ่นมัวในใจเริ่มจางหายไปและเธอเริ่มรู้สึกถึงความสงบภายในที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อนวันหนึ่งขณะที่เธอนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่เธอสัมผัสได้ถึงความเงียบสงบและสภาวะของจิตใจที่ไร้ความทุกข์นั่นคือช่วงเวลาที่เธอรู้สึกถึงการตื่นรู้และการตัดสินใจของเธอในการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็กลายเป็นความจริง เธอเริ่มที่จะให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นที่กำลังทุกข์ทรมานจากความผิดพลาดในชีวิต และเธอได้แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของตัวเองกับคนอื่นๆที่ต้องการการปลอบประโลมด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ เมเตียกลายเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้คนในหมู่บ้านของเธอ เธอสอนให้พวกเขาเข้าใจว่า การตื่นรู้ไม่ได้หมายความว่าเราจะหลีกหนีจากโลกใบนี้ แต่คือการรู้จักตัวเองและเข้าใจในธรรมชาติของความทุกข์และความสุข การตื่นรู้ที่แท้จริง หลังจากหลายเดือนของการฝึกฝนสมาธิและการปฏิบัติธรรม เมเตียเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเองอย่างชัดเจนจิตใจที่เคยเต็มไปด้วยความวุ่นวายเริ่มสงบลงอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนเธอเริ่มเข้าใจในตัวเองมากขึ้น รู้สึกถึงความผิดพลาดและความทุกข์ที่เธอเคยทำให้กับตัวเองและคนรอบข้างแต่ที่สำคัญที่สุด เมเตียเริ่มตระหนักว่าเธอสามารถปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์เหล่านั้นได้ด้วยการยอมรับและเปลี่ยนแปลงวิธีคิด วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ แสงสว่างที่อบอุ่นและอ่อนโยนเริ่มล้อมรอบตัวเธอ เธอรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับธรรมชาติและจักรวาล และในช่วงเวลานั้นเอง เมเตียได้เข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่า การตื่นรู้มันไม่ใช่แค่การหลีกหนีจากความทุกข์ แต่มันคือการยอมรับความเป็นจริง การปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่จำเป็นและการค้นพบความสุขที่แท้จริงในตัวเอง การแบ่งปันความรู้ หลังจากการตื่นรู้ เมเตียเริ่มกลับไปที่หมู่บ้านของเธอ เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่หญิงสาวที่เคยหลงอยู่ในโลกแห่งความสนุกสนานและการกระทำที่ไม่เหมาะสมตอนนี้เธอมีความสงบในใจ และความรักที่ไม่หวังผลตอบแทนต่อผู้อื่น เมเตียเริ่มแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของเธอกับคนในหมู่บ้านเธอสอนพวกเขาเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ การรู้จักตัวเอง และการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและมีคุณค่า ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มหันมาหาเธอเพื่อขอคำแนะนำ และไม่นานนัก เมเตียก็กลายเป็นที่ปรึกษาทางจิตใจของผู้คนในหมู่บ้านทุกครั้งที่เธอสอน เธอไม่ใช่แค่พูดจากทฤษฎี แต่เธอพูดจากประสบการณ์จริง จากการที่เธอเองเคยผ่านความทุกข์และการค้นหาความหมายในชีวิต การเดินทางที่ยังไม่สิ้นสุด เมเตียรู้ดีว่าการตื่นรู้ไม่ได้หมายความว่าจบสิ้นการเดินทางแม้ว่าเธอจะพบความสงบในใจ แต่เธอยังคงเดินทางต่อไป ไม่เพียงแต่เพื่อเรียนรู้และเติบโต แต่ยังเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นให้สามารถค้นพบเส้นทางของตัวเองได้ทุกวัน เมเตียยังคงสอนผู้คน ยอมรับความทุกข์และการท้าทายที่เข้ามาในชีวิต และแนะนำให้พวกเขาเข้าใจในกระบวนการเรียนรู้และการเติบโตภายใน เธอเข้าใจว่าทุกคนมีเส้นทางที่แตกต่างกัน และการเดินทางนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการหลีกหนีจากปัญหา แต่คือการเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าหาญและในที่สุด เมเตียก็ได้เข้าใจ